タオルをこうかんしてください。
ขอเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวหน่อย
タオル。
หมายถึงผ้าเช็ดตัวหรือผ้าเช็ดหน้าที่ใช้ทั่วไป บสุทาโอะรุ ผ้าเช็ดตัวแบบผืนใหญ่
タオル。お。
เป็นคำช่วยที่แสดงวัตถุที่กริยาจะกระทำ
お。交換。
การแลกเปลี่ยน ในภาษาญี่ปุ่น สามารถนำคำนามนี้ไปเชื่อมกับคำกริยาสุรุเพื่อให้กลายเป็นคำกริยา เช่น โคคังสุรุ ซึ่งแปลว่า แลกเปลี่ยน หรือเปลี่ยนของได้
交換。してください。
เป็นรูปขอร้องแบบสุภาพของคำกริยาสุรุ ซึ่งมีความหมายว่า กรุณา
してください。タオルをこうかんしてください。
ขอเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวหน่อย
タオルをこうかんしてください。